แม่ทัพ BHQ โผล่ขยับแล้ว ขนทัพบาร์บีคิวเคลื่อนพลเข้าประชิดชายแดนแทนที่สไลดึก หลังโดนไข่ เอฟ สิบหก ดับคาที่ โดยช่วงนี้ก็ดูเหมือนว่าฮุนเซนจะเริ่มขยับแล้ว หลังการเมืองไทยกำลังอยู่ในช่วงไม่แน่นอนแบบนี้ ที่สอดคล้องกับการรายงานภาพและคลิปของการเคลื่อนกำลังพลทหารเขมรและอาวุธหลายชนิดเข้าประชิดชายแดนที่โผล่มาให้เห็นกันแทบทุกวัน โดยก็ถือว่าเข้าตามแผนฮุนเซนแทบทุกอย่างแต่ขาดเพียงอย่างเดียว นั่นก็คือการจากไปของนายพลใหญ่คนสนิทฮุนเซนนะครับ อย่างนายพลสไลดึกรองผู้บัญชาการทหารบกเขมรในฐานะผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่สามในการปะทะชายแดนไทยเขมร โดยอ้างอิงจาก ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจกองทัพบกทันกระแส โพสต์ข้อความระบุว่าฮุนเสียหน้าไม่ได้ แหล่งข่าวเชื่อถือได้ให้ข้อมูลว่าพลโทสไลดึกรองผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการกองพลส่งกำลังบำรุงที่สามเสียชีวิตแล้ว ขณะไปตรวจแนวรบดันเจอไข่ เอฟ สิบหก ลงพิธี จัดงานศพแบบปกปิดและเขมรปิดข่าวเพราะไม่อยากให้ทหารตนเองเสียขวัญ สรุปนายพลเขมรเสียชีวิตสองนาย หนึ่ง พลตรีดวงซอมเนียง รองผู้บัญชาการกองพลส่งกำลังบำรุงที่สามต่อผู้บัญชาการกองพลน้อยส่งกำลังบำรุงที่เจ็ด สอง พลโทสไลดึก รองผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการกองพลส่งกำลังบำรุงที่สาม ขอสดุดีผู้กล้ารบในสมรภูมิทุกนาย และขอประณามฮุนเซนที่กลัวเสียหน้าจนไม่ให้เกียรติลูกน้องคนสนิท โดยประเด็นนี้ก่อนหน้าสื่อไทยลงข่าวช่วงประทับปลายเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า แต่ถูกสื่อเขมรออกมาปฏิเสธข่าวว่าเป็นข่าวไม่จริง พลโทสไลดึกนั้นยังสบายดี ยังอยู่ชายแดนพระวิหาร ทำงานอย่างหนัก แต่ล่าสุดตลอด หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ที่ผ่านมาโซเชียลเขมรกำลังประกาศตามหาพลโทสไลดึกว่าหากยังมีชีวิตอยู่ ทำไมไม่ปรากฏตัวต่อที่สาธารณะ โดยสำหรับพลโทสไลดึกนั้นเป็นคนใกล้ชิดสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกเขมรที่เคยต่อสู้ด้วยกันมาตั้งแต่อดีตและนอกจากนี้พลโทสไลดึกยังเคยเป็นตัวแทนฝ่ายเขมรเข้ามาหารือกับพลตรีสมภพพลเวชผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี ซึ่งก็เป็นนายทหารที่เคยรบในศึกของพระวิหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ได้เจรจากรณีมีปัญหาการลุกล้ำดินแดนในพื้นที่พิพาทบริเวณช่องบกเพื่อคลี่คลายสถานการณ์จึงเป็นที่มาของการปิดกบคูเลตและปรับลดกำลังจากพื้นที่ไปอยู่จุดเดิม แต่สุดท้ายก็จบที่การรบเหมือนเดิมแถมได้กินไข่อิ่มหลับสบาย ตื่นมาอีกทีอยู่นรกซะแล้ว และนอกจากนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกสิบแปด เพจ เฟซบุ๊ก กองทัพบกทันกระแส ยังโพสต์คลิปวิดีโอเปิดเผยภาพและคลิปในโทรศัพท์มือถือของทหารเขมรที่ทหารไทยเก็บได้ บนภูมะเขือก่อนหน้านี้ โดยทั้งภาพและคลิปในโทรศัพท์มือถือเครื่องดังกล่าว เผยให้เห็นหลักฐานที่น่าจะมีความเชื่อมโยงไปถึงทหารเขมรที่ลักลอบเข้ามาวางทุ่นบึ้มในฝั่งไทยนอกจากนี้ที่น่าสนใจเข้าไปใหญ่ เพราะในโทรศัพท์ของทหารเขมรนั้นได้มีการพบคำสั่งด่วน จากพลโทสไลดึกก่อนหายตัวไปอย่างลึกลับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นการสั่งเรื่องอะไร รวมถึงยังมีเอกสารที่มีตราประทับอย่างเป็นทางการหลายฉบับอีกด้วย และมาล่าสุด ทางกองทัพบกทันกระแสก็ได้เปิดเผยอีกว่านายพลสไลดึกมีอีกคนที่หน้าตาแค่คล้ายกันแต่ไม่ใช่คนเดียวกัน โดยด้านซ้ายคือพลโทสไลดึกรองบัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการกองพลส่งกำลังบำรุงที่สามซึ่งเสียชีวิตแล้ว ส่วนด้านขวาคือพลเอกหิงบุญเหียงรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บัญชาการหน่วย BHQ และแน่นอนหลังการจากไปของสไลดึกก็มีข่าวว่าแม่ทัพใหญ่ BHQ คนนี้กำลังเข้ามาคุมพื้นที่ชายแดนแทนที่ทันที หลังโผล่มาให้เห็นหลังหายไปเกือบเดือน โดยก็มีการรายงานนะครับว่าหน่วย BHQ เสริมกำลังชายแดนต่อเนื่อง พลเอกหิงบุญเหียงเล่นบทขอมดำดิน ซุ่มวางแผนลอบกัด ยั่วยุทหารไทยให้ยิงก่อน โดยหากย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทหารไทยได้ตรวจพบทหารเขมร สองถึงสาม นาย คาดว่าเป็นหน่วย BHQ บริเวณเนิน สามห้าศูนย์ ตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ห่างจากแนวเส้นปฏิบัติการเข้ามาฝั่งไทยประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ทหารไทยจึงยิงขับไล่ให้ถอยกลับไปในฝั่งเขมร หลังจากนั้นตรวจพบทุ่นบึ้ม พี เอ็ม เอ็น สอง ตรงจุดที่พบทหารเขมรดักซุ่มจำนวนหนึ่งทุ่น และวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ที่ผ่านมาทหารไทยรายที่หกเหยียบกับบึ้มขาขวาขาด บริเวณปราสาทตะควายใกล้เนิน สามห้าศูนย์ นั่นก็แสดงว่าก่อนหน้านั้นที่มีข่าวการเสริมกำลังของหน่วยทหารองครักษ์ BHQ เข้ามาทางด้านปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควายนั้นเป็นเรื่องจริง เพราะถัดมาวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ก็ได้พบพลเอกหิงบุญเหียงรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บัญชาการกองบัญชาการอารักขา BHQ ได้ปรากฏตัวที่วัดสองแห่งในอำเภอจอมกระสานจังหวัดพระวิหาร โดยมีการนำสิ่งของอุปกรณ์และปัจจัยไปถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษา ซึ่งนี่เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของพลเอกหิงบุญเหียง นับแต่มีการหยุดยิงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเขาหายตัวไปท่ามกลางข่าวลือว่าเขาเสียชีวิตเหมือนพลโทสไลดึกรองผู้บัญชาการทหารบก นอกจากนี้ก็มีรายงานว่าจู่ๆวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ผู้ใช้บัญชี เฟซบุ๊ก ซึ่งเป็นลูกสาวของผบ.หน่วย BHQ ได้โพสต์คลิปการวิดีโอคอลคุยกับพ่อ ที่อ้างว่าอยู่แนวหน้า ตลอดระยะเวลากว่า สอง เดือนแล้ว ที่พ่ออยู่ไกลจากลูกและแม่ แต่รอยยิ้มของพ่อทำให้ลูกและแม่มีความสุข โดยท่ามกลางข่าวลือว่าหิงบุญเหียง มือขวาสมเด็จฮุนเซนได้เสียชีวิตก็เลยทำให้เพจหน่วยองครักษ์ BHQ ได้เริ่มมีการเคลื่อนไหวจากทางด้านพลเอกนพรัตนนิมนต์รองผู้บัญชาการกองบัญชาการทหารองครักษ์ BHQ คือพลเอกนพรัตนนิมนต์ได้ออกเยี่ยมทหารที่ได้รับบาดเจ็บและมอบสิ่งของช่วยเหลือครอบครัวทหาร BHQ ในฐานะผู้แทนพลเอกหิงบุญเหียง และขณะเดียวกันก็มีการเปิดเผยอ้างว่าสาเหตุที่เขาหายตัวไป ไม่ใช่เพราะไปรบแต่เพราะไปฝรั่งเศสเพื่อไปรักษาโรคเกาต์และโรคเบาหวานนั่นเอง และพอกลับมาเขมรด้านพลเอกหิงบุญเหียงผู้นำแห่ง BHQ ขุนพลข้างกายสมเด็จฮุนเซนก็เข้าปฏิบัติหน้าที่ทันที ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับโครงสร้างของหน่วยองครักษ์ BHQ ประกอบด้วยหน่วยทหารรบพิเศษ หน่วยทหารยานเกราะและกองพันทหารอาวุธสนับสนุนจรวด บี เอ็ม สองสิบเอ็ด ทหารท้องถิ่นหรือทหารชายแดนแถวพระวิหารและอุดรมีชัยมักจะถามกันว่า BHQ แต่งตัวหล่อๆรับเงินเดือนสูงๆแต่กลับไม่ได้รบจริง ปล่อยให้ทหารท้องถิ่นพลีชีพในแนวหน้ายกเว้นคืนสุดท้ายก่อนเส้นตายหยุดยิงที่ปราสาทตาควาย ด้านพลเอกหิงบุญเฮียงได้สั่งให้ทหารรบพิเศษ เก้าร้อยสิบเอ็ด และทหาร BHQ เข้าสกัดกั้นทหารไทย ไม่ให้เข้ายึดเนิน สามห้าศูนย์ แต่เอาเข้าจริงแล้ว หน้าที่หลักของ BHQ คือการยิงจรวดหลายลำกล้องเข้าสู่เป้าหมายชายแดนไทย ซึ่งพวกเขาเรียกว่าการปฏิบัติการหนุมานข้ามภูเขา นอกจากนี้พลเอกนพ รัตนนิมนต์ในฐานะรองผู้บัญชาการทหารองครักษ์ BHQ ยังมีตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการกองกำลังเคลื่อนที่เร็ว เก้าเก้าเก้า ดังนั้นการปรากฏตัวของพลเอกหิงบุญเหียงหลังทหารไทยเหยียบกับบึ้มจนขาขาดเป็นลายที่หกก็ดูเหมือนส่งสัญญาณอะไรบางอย่างถึงทหารเขมรตลอดแนวรบชายแดนไทยเขมรขณะที่พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองได้อนุมัติให้ทุกหน่วยยิงได้ทันที หากพบมีการเคลื่อนไหวของทหารเขมรที่ลอบเข้ามาวางทุ่นบึ้มหรือเจตนาลุกล้ำดินแดนไทย โดยทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นสิ่งบอกเหตุของสงครามครั้งใหม่ เนื่องจากบนโต๊ะเจรจา อาร์ บี ซี ทหารเขมรก็ยังติดนิสัยนักรบกองโจรที่ไม่รักษาสัญญาเยี่ยงสุภาพบุรุษนักรบนั่นเองครับ ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama